ประเภทก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับก็คืองูระหว่างมีพิษและไม่มีพิษครับ ซึ่งงูที่ผมโดนนี่นะครับก็ มันมีชื่องูว่า งูปิ่งแก้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นงูชนิดไหนนะครับ ผมรู้แค่ว่าในงูชนิดเนี้ยนะมันไม่มีพิษแต่ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่อง Benz Night miss you ครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ตามเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ก็ตามชื่อวิดีโอในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ และสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มาทำคลิปสตรีมเกมหรือใดๆนะครับ หรือทำคลิปเกี่ยวกับการเล่าเรื่องผี ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับฟังเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือน จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ และผมต้องสวัสดีทุกคนทาง YouTube และในช่อง TikTok นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมีเรื่องมาแจ้งให้ทราบ เมื่อวานนี้นะครับ ผมเจอเหตุการณ์ในเรื่องภัยใกล้ตัวตัวเองนี่แหละครับ ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยน่าจะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์อุทกภัยใกล้ตัวกันไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งใครๆก็แบบว่าคงแบบว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ คือเมื่อวานนะครับ ก็ผมก็ได้เดินออกไปกำลังจะเปิดประตูหน้าห้องอะครับ แต่ผมเปิดประตูออกมา แล้วผมกำลังจะเดินไปเอาเสื้อผ้าปั่นแห้งใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้น ตอนที่ผมเนี่ย ไม่รู้เนี่ยว่าตรงพื้นเนี่ยมันมีอะไรอยู่ อาจจะมีสัตว์หรือมีสิ่งที่มีพิษหรือไม่มีพิษ อันนี้ผมต้องแบ่งเป็นสองประเภทก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ผมเจอนะครับก็คืองูระหว่างมีพิษและไม่มีพิษครับ ซึ่งงูที่ผมโดนนี่นะครับก็ มันมีชื่องูว่า งูปิ่นแก้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นงูชนิดไหนนะครับ ผมรู้แค่ว่าในงูชนิดเนี้ยนะมันไม่มีพิษ แต่ตอนที่ผมโทรเหตุฉุกเฉิน 1669 นี่นะครับ ก็เขาให้ผมนะครับไปที่โรงพยาบาล เพื่อไปให้เขาดูว่าเราเนี่ยถูกกัดหรือในบริเวณไหนนะครับ ผมนะครับก็ถูกกัดบริเวณขาหรือเท้านะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าโชคดีมากที่แบบงูไม่มีพิษ หมอกับพยาบาลนะครับก็ได้ทำการให้บริการผมดีมาก ไปถึงเนี่ยพยาบาลนี่ก็ไปซักประวัติส่วนตัวและรายละเอียดต่างๆ เลยสรรพเสร็จเรียบร้อย เสร็จปุ๊บรอไม่ถึงไม่กี่นาทีนะครับ ก็ผมก็ได้รับยากันบาดทะยักนะครับ ได้กลับบ้าน รอยารออะไรเสร็จนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นี่นะครับ ให้ใครดูหรือไม่มีคลิปอะไรต่างๆ เนี่ย ผมก็คงไม่มีชีวิตอยู่ คงไม่มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ Facebook ในเพจส่วนตัวนะครับ น่าจะมีคนรู้แล้วแหละนะครับ เพิ่งอัปเดตไปเมื่อวาน ตอนที่ผมกลับมาจากโรงพยาบาลนะครับ ก็อยากฝากทุกคนนะครับ ใครที่แบบว่าเวลาออกไปมาไหนข้างนอกนะครับ ระวังสัตว์เลื้อยคลานหรืออะไรต่างๆ ที่มีพิษนะครับ ก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ดีมาก แต่ที่สำคัญคือ ห้ามขยับเด็ดขาด ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นงูนะครับ ไม่สัตว์หรืองูหรือหมานะครับ ก็อาจจะมีสิ่งที่มีเชื้อโรคนะครับ สัตว์ดุร้ายนะครับ พวกนี้แหละครับที่ผมพยายามจะบอกทุกๆ คน อ้อ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ผมก็จะ ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ก็พวกโทรศัพท์ vivo Oppo นะครับ หรือ Samsung iPhone นะครับ พวกโทรศัพท์รุ่นเจนใหม่ ๆ นะครับ ก็โทรศัพท์ทุกเครื่องนะครับ ก็จะมีระบบ SOS มันก็จะติดมาจากโรงงานหรือซอฟต์แวร์ที่เขาได้ทำการอัปเดต patch ใหม่ ๆ นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีระบบฟีเจอร์นี้นะครับ ก็ไปอัปเดตซอฟต์แวร์ของในตัวสมาร์ทโฟนก่อนนะครับสำหรับระบบ SOS นะครับที่ผมพูดถึงมันคืออะไรนะครับ ระบบ SOS เนี่ยมันเป็นระบบเหตุฉุกเฉิน ซึ่งขอความช่วยเหลือต่างๆ เช่น ระบบ SOS นี้นะครับก็สะดวกมาก ถ้าเกิดว่าเห็นใครเป็นลมหรือเป็นอะไรข้างทางนะครับ หรือโทรศัพท์นะครับถูกล็อกตั้งรหัสล็อกหน้าจออยู่นะครับ ไม่สามารถเข้าติดต่อใครได้นะครับ ก็ฟังก์ชันเนี้ยนะครับ มันก็เหมาะมากสำหรับในโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android หรือ iOS หน้าตานะครับก็จะเป็นในโทรศัพท์ทุกคนนะครับ ก็สมาร์ทโฟน Android ก็จะเป็นหน้าจอหลักแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับแล้วก็เข้าไปที่ระบบตั้งค่า iPhone นะครับ ก็ไปที่ตั้งค่าระบบของ iOS นะครับ ส่วน Android ไปที่ตั้งค่าของระบบ Android นะครับ อันนี้นะครับก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอฟังก์ชันนะครับ มันจะมีภาษาอังกฤษนะครับ ระบบ SOS ของระบบใน Android นะครับ แตะเข้ามาในนี้ปุ๊บ แล้วก็ทุกคนเห็นสัญลักษณ์บวกไหมครับ ก็เพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อนะครับ อันนี้พวกรายชื่อต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลย สมมุติเราเพิ่มรายชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ back กลับไป ที่หน้าระบบ SOS เหมือนเดิม เราก็มาที่บรรทัดที่ 3 นะครับ ไม่ขออภัยครับ มาที่บรรทัดที่ 4 ครับ สำหรับในหน้านี้นะครับ อันไหนที่ไม่ได้เปิดสวิตช์ไว้นะครับ ก็ ถ้ามันปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ให้เปิด แตะเปิดหมดทุกอันเลยนะครับ แล้วก็ส่วนในหน้านี้นะครับ ในหน้าบรรทัดที่ 3 นะครับ ในบรรทัดที่ 3 นี้นะครับ ก็มาแตะตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับก็เขานะครับจะให้เปิดสวิตช์อันนี้ไว้นะครับ เพื่อเวลาอยู่ที่หน้าจอหลักเป็นหน้าจอล็อกนะครับคอยกด 5 ครั้งเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ สำหรับเหตุฉุกเฉินนะครับ ส่วนในฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นอีกอันนึงก็คือระหว่างในขับรถนะครับ ก็ปิดฟีเจอร์นี้ในการตอนขับรถเวลามันสะเทือนแรงๆนะครับ เพื่อไม่ให้การรบกวนเนาะ แต่อันนี้ถ้าใครจะเปิดไว้ก็ได้ ใครจะไม่เปิดก็ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยเวลาโทรศัพท์ตกหรืออะไรตกเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย คนที่อยู่บริเวณนั้นมันเขาจะมี BGS เนี่ยอยู่ในตัวเครื่องเนี่ยหลายเครื่องอยู่แล้วสำหรับระบบ SOS ของ Android หรือของ iPhone ซึ่งเวลาตกแล้วนี่นะครับก็ โทรศัพท์นะครับก็จะทำติดต่อหา กรณีฉุกเฉินนะครับด้วยอัตโนมัติ ก็เหมือนของ iPhone นะครับ ซึ่งมีฟีเจอร์มาใหม่ๆก็สะดวกสบายดีง่ายดีครับ โอเค แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมก็จะมาทำเกี่ยวกับรายการเล่าเรื่องผีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจที่จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องผีนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับ
Okay.
ทิ้งเนื้อเรื่องพิมพ์เนื้อหามานะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์อะไรแปลกๆสำหรับประสบการณ์สิ่งที่เรามองไม่เห็นอะไรต่างๆ ก็สามารถทิ้งเนื้อเรื่องกลิ่นชื่อเรื่องมาได้ครับ แล้วก็สามารถทิ้ง ID Line ไว้ได้เลย ถ้าหัวข้อไหนน่าสนใจนะครับ หรือเรื่องเล่าไหนที่น่าสนใจเนี่ยผมจะติดต่อกลับไปหาคนคนนั้นนะครับ ถ้าหากว่า ถ้าท่านเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็จะได้มาเล่าเรื่องผีกับในรายการเมาเรื่องผีในช่อง YouTube นะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปเรื่องเล่าเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับ จะเป็นคลิป stream เกมหรือเป็นคลิปไลฟ์สไตล์คอนเทนต์ต่างๆ ก็รอติดตามผลงานผมแล้วกันครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งการแจ้งเตือน และจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้หมาซาตีหมาซื่อฟัด ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย มามามาปุ๊บ